โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟต์นะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว Glock สิบเจ็ด Marui Gen สาม นะครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย นะครับ สองพันสี่ร้อย นะ แต่ว่าสไลด์เนี่ยไม่ได้เป็นพลาสติก สไลด์เป็น ดับเบิลยู อี นะครับ ท่อนอกยังเป็น เจ้าตัวท่อนอกพลาสติกอยู่นะครับ แต่สามารถใช้แก๊ส อี สี่พัน ได้นะครับ เพราะตัวแบกโหลดเนี่ยหรือตัวภาระของเขาเนี่ย มันจะเป็นเจ้าตัวสไลด์ซะเป็นหลักนะครับ ที่จะแตกกันบ่อยๆนะครับ แต่นี่น่าจะเป็นสไลด์โลหะของ ดับเบิลยู อี มาใส่แล้วนะครับ อ่าหลังจากคลิปนี้จะเห็นผมใส่ถุงมือดำแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว มันเลอะเหลือเกินนะฮะ แล้วก็ขออภัยไม่รู้เสียงมันก้องหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมเปลี่ยนที่ถ่ายนิดนึง เพราะว่าโต๊ะ ที่ผมถ่ายประจำคือโต๊ะทำงานนะครับ ตอนนี้คือ มีอะไหล่ปืนแล้วก็ปืนรอซ่อมวางอยู่นะครับ แล้วผมไม่อยากไปเคลียร์ออก ไม่งั้นเดี๋ยวผมหาอะไหล่ไม่เจอ นะครับ เลยต้องมาเปลี่ยนที่ถ่ายนิดนึงนะครับ อ่ะ ที่ราคา สองพันสี่ร้อย นะครับ พร้อมเล่นก็ สามพันเจ็ดร้อย นะครับ ฟรีค่าจัดส่งนะ ได้อะไรไปบ้างนะครับ ก็คือ หนึ่ง ปิดตูด Max ซี เอ็น ซี นะครับ เป็นสีแดงนะฮะ ตัวมือหนึ่งก็ได้ประมาณสัก สองสามร้อย หรือจะมากกว่านั้นอาจจะ สี่ร้อย ก็ได้นะครับ ผมผมจำราคาแน่นอนไม่ได้แล้ว นะครับ ผมเป็นยิงลายกล็อกเลย แล้วก็ สามสิบ ปีนะครับธงสหรัฐอเมริกานะครับ ตัวปืนภายนอกก็ผ่านการใช้งานมาพอสมควรนะครับ นะ นะฮะ มาดูข้างในกันนะครับ ข้างนอกประมาณนี้ นะครับ ส่วนหน้าหลังก็เป็นเดิมนะครับผม แบบแต้มสีจ้ะ มาดูชุดบนนะครับ ถอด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 เลยนะฮะ อ่ะ ก็เลอะพอสมควรนะครับ พอใส่ถุงมือดำปุ๊บมันไม่เห็นคราบแหละ ก็ใช้วิธีการฉีดซิลิโคนลงบนผ้านะครับ ผ้ามาแล้วนะจ๊ะ อ้าว ล้ำไปเลยล้ำไปเลยนะฮะ อย่าลืมนะครับเล่นบีบีกันนะฮะต้องหมั่น <coughs> ล้างทำความสะอาด นะครับสำคัญนะสำคัญเพราะว่า บีบีกันก็ต้องต้องการสารหล่อลื่นนะครับ บีบีกันถ้าเป็นพวกแก๊สเนี่ยต้องใช้อัตราการสารหล่อลื่นช่วย support เรื่อง แรงเสียดสีนะครับเพราะว่า feel เดียวคือพวกปืนอัดแก๊สเนี่ย feel เขาจะคล้ายๆปืนจริงนะครับเพราะว่าระบบขับเคลื่อนต่างๆนะครับปืนจริงก็ใช้ดินขับนะครับหรือดินปืนนะครับ บีบีกันก็ใช้แก๊สระบบขับเคลื่อนก็จะใกล้เคียงกันนะครับผมนะ อ่ะมาดูชุดบนนะครับ นี่เลยคราบดำนะครับเนี่ยมันเลอะนะครับท่านเห็นตรงผ้าไหม อ่าเนี่ย มันก็จะเลอะแบบนี้เลยนะครับ ถ้าท่านไม่ล้างทำความสะอาดก็เรียบร้อยนะฮะ ก็คือพวกคราบเนี่ยคือสิ่งสกปรกที่อยู่ในปืนของเรานะครับถ้าเราไม่หมั่นล้างทำความสะอาดนะครับมันก็จะทำให้ปืนเรายิงติดขัดแล้วก็พังเร็วนะครับพังเร็วนะ คือปืนบีบีกันเนี่ยผมพูดบ่อยเนาะว่าไม่ว่าจะเป็น ปืนค่ายไหนก็ตามซื้อแพงมาขนาดไหนก็ตามถ้าเราไม่ดูแลเลยเนี่ยยังไงก็พังนะครับ ทุกวัสดุของบีบีกันมีอายุการใช้งานนะครับถ้าเราไม่ดูแลให้มันให้ดีๆเนี่ยโอกาสที่มันจะพังเร็วก็มากขึ้นนะครับแต่ถ้าเราเล่นแล้วดูแลหน่อยเนี่ยเขาก็อยู่กับเราได้นานขึ้นนะครับเล่นแล้วดูแลแค่นั้นแหละไม่มีอะไรยากนะครับ ซิลิโคนกระป๋องเดียวผมก็ใช้ไปได้นานนะครับแต่ตอนนี้ผมไม่ได้อัพแบริ่งนะเพราะว่า ความที่มันเป็นของเดิมของมารุยเนี่ยสไลด์เขาลื่นมากนะครับต่อให้ใส่เป็นสไลด์โลหะแล้วก็ตามนะสไลด์โลหะนะครับเขาจะลื่นมากก็ยังลื่นอยู่นะครับ นะ ก็เลยยังไม่ได้ใส่ไปนะครับก็ยังถือว่ามันไม่จำเป็นแล้วกันขนาดมีรอยยิงมาขนาดเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวตอนดึงสไลด์ผมก็ดึงให้ดูแล้วเนาะว่ามันไม่มีอาการสะดุดเลยนะครับใช้คำว่าไม่มีสะดุดเลยนะครับ นะ นี่ชุดลั่นไกก็เปลี่ยนสปริงใหม่หมดเลยนะครับเนื่องจากสปริงเดิมที่ผมได้มาจากลูกค้าเนี่ยที่เขามาขายคือมันหมดแรงหมดแล้วนะครับทำให้ตีวาล์วได้ไม่แรงพอ นะครับอันนี้ก็ เปลี่ยนใหม่หมดเลยทั้งกระบี่นะครับนะ อ่ะนะฮะต่อไปก็ ลงจระบีขาวกันนะครับจระบีขาวก็ถ้าใครนานๆยิงทีนะครับ ก็ไม่ต้องซื้อนะครับเน้นซิลิโคนเป็นหลักนะครับแต่ถ้าท่านได้ยิงบ่อยๆนะครับลดอัตราการเสียดสีของวัสดุนะครับก็แนะนำว่าให้ทาไว้สักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันก็ช่วยลดเรื่องอ่าเรียกอะไรเพิ่มน้ำมันเข้าไปเป็นชั้นฟิล์มนะครับเพื่อจะเพิ่มอัตราการหล่อลื่นของวัสดุไม่ให้มันเสียดสีกันมากเกินไปนะครับมันจะได้ไม่พังไวนั่นเองนะครับ ปืนบีบีกัน มันพังแน่ครับแต่อยู่ที่ว่ามันจะเร็วจะช้าก็อยู่ที่เราดูแลครับผม ก็ feel feel เดียวกับปืนจริงอะเนาะว่า มันจะพังเร็วพังช้าเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเราดูแลนะครับสนิมจะขึ้นไวขึ้นช้าก็อยู่ที่เราเก็บหรือเราดูแลแค่นั้นเองนะครับ <coughs> อืมเรียบร้อยนะฮะ นี่เป็นตัว reset นะครับโอเคเรียบร้อย อ่ะชุดบนลืมล้าง guide rod นะครับ guide rod นี่ก็ สำคัญไม่แพ้กันนะครับต้องล้างด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าของเดิมเขามันก็ เนี่ย พอล้างปุ๊บมันก็เกลี้ยงเห็นไหมคราบดำ เห็นไหม เนี่ยพอเราล้างปุ๊บมันก็สะอาดนะครับ guide rod เนี่ยเอาจริงๆมันก็ควรจะลงนะบ้างนะครับแต่ไม่ต้องเยอะนะบ้าง แต่อย่างที่ผมบอกว่าซิลิโคนเป็นหลักครับถ้าท่านใดไม่ได้ยิงบ่อยซิลิโคนก็พอนะไม่ต้องถึงขั้นว่าต้องจระบีขาวนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็ลืมทาชุดบน ดูแลถูกกว่าซ่อมครับเชื่อผมนะฮะ เพราะว่าถ้าท่านจะซ่อมเนี่ยบางทีอะไหล่บางชิ้นนะผมพูดตรงๆนะอะไหล่บางชิ้นแม่งแพงแบบ แพงแพงจำหนับอะแพงเจอผู้ขออนุญาตใช้คำหยาบนิดนึงครับแพงเหี้ยนะครับ นะ คือผมเป็นช่างที่จริงจริงใจกับราคาอะไหล่มากเพราะว่ามันมันแพงจริงนะเหมือนสไลด์ตัวเดียวอย่างเงี้ยถ้าสมมติเราเบิกมือหนึ่งได้นะครับมันก็จะเกือบพันหรืออาจจะพันกว่าบาทนะฮะบางรุ่นนะบางรุ่นนะครับหรือบางร้านนะผมราคามันแล้วแต่ร้านอยู่แล้วมือหนึ่งจะถูกจะแพงก็เลยร้านจะขายนะครับ ราคา standard มือหนึ่งยังไม่เท่ากันเลยแต่ละร้านนะครับแต่อยู่ที่เราเลือกซื้อร้าน นะ อืมราคา standard เช่นลูกสูบเนี่ยของ ดับเบิลยู อี เบิกใหม่ก็สามร้อยละนะถ้าเป็นจีนก็สองร้อยถูกกว่ากันร้อยหนึ่งแต่ แต่ง่ายว่าแต่อย่างว่าคือ ดับเบิลยู อี ไม่สามารถใช้ร่วมค่ายไหนได้เลยนะครับก็เป็นค่าย <laughs> ต้องตรงรุ่นนะครับไม่สามารถใช้ร่วมกับชาวบ้านชาวช่องได้อยู่แล้วนะครับ นะถามว่าใช้กับมารุอิได้ไหม อ่าอันเนี้ยเป็นเป็นโครงสูบมารุอินะครับคือชุดเนี้ยของมารุอิหมดเลยนะครับมีแค่สไลด์คือมันสามารถใช้ด้วยกันได้แต่ลูกสูบเนี่ยมันจะใช้ด้วยกันไม่ได้แค่นั้นเองนะครับเพราะว่าโครงสูบของมารุอิเขาจะเล็กกว่า อ่าไม่ใช่โครงเขาเรียกว่าตัวบังคับสูบด้านในครับเป็นแกนลูกสูบนะฮะเขาจะเล็กกว่าเจ้าตัว ของมารุอิแล้วห้องเขาก็เล็กกว่าด้วยนะครับทำให้ใส่ด้วยกันไม่ได้นะจ๊ะ เออแต่สไลด์บางทีอะไรมันใช้ด้วยกันได้นะครับ ก็ถือว่ายังดีนะฮะ เพราะเดิมมารุอิเนี่ยเขาเป็นพลาสติกเนาะมันจะไม่ค่อยทนเท่าไหร่แต่ถ้าเล่นตามแก๊สตามที่ผมแนะนำหรือว่าแก๊สตามที่ร้านเขาแนะนำเนี่ย มันก็ทนนะ นี่ สไลด์เขายังลื่นอยู่นะครับ เนี่ย อาจจะมีสะดุดบ้างนะครับแต่เวลาให้ตัวคือมันก็ เนี่ยมันก็ยังลื่นดีอยู่นะครับ ก็เลยไม่ได้อัพแบริ่งไปนะครับเพราะว่ามันไม่จำเป็นขนาดนั้นนะฮะ อ่ะนี่ก็เสร็จแล้วเราก็เช็ดนะครับ ใครที่ส่งงานซ่อมขออภัยนะครับช้านิดนึงเพราะว่า ไม่ใช่งานงานรีวิวก็เป็นหลักนะแล้วก็บวกกับอ่าพวกปืนที่ส่งมาตอนนี้คือมีแต่งานที่เรียกว่างานยากนะครับก็เลยจะช้านิดนึงนะ นะครับมันไม่มีง่ายเลยนะฮะคำว่าช่างครับ จะยากจะง่ายผมว่าผมก็ทำได้แหละนะครับใช้คำว่าผมอาจจะทำได้แล้วกันนะเพราะบางตัวมันยากจริง นะครับแต่บางตัวก็ถ้าง่ายหน่อยก็อาจจะเสร็จคือผมอาจจะไม่รันตามคิวเป๊ะนะครับผมรันตามอาการเป็นหลักก่อนนะครับถ้าตัวไหนยากผมก็จะลงคือรื้อก่อนนะครับรื้อแล้วมาดูเช็คอาการมาตัวไหนรออะไรคือต้องสั่งอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอกันนิดนึง นะครับเพราะว่าบางรุ่นบางทีเหมือนรุ่นแบบแปลกๆหรือรุ่นที่แบบ ไม่มีอะไรสต็อกเงี้ยไม่ใช่รุ่นคลาสสิกอ่ะก็ต้องรออะไรนิดนึงนะครับ อาจจะใช้เวลากันสักนิดนะ นะฮะ อ่ะอันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เช็ดเช็ดนี่เลยเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับส่วนแมกกาซีน นะครับ ก็ฉีดลงไป ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บนี่เลยนะครับได้วาล์วจ่าย ดับเบิลยู อี ด้วยนะฮะ แล้วก็ยางปากแม็ก ดับเบิลยู อี นะครับเอาง่ายคือแม็กอันนี้คือ ดับเบิลยู อี <laughs> นะครับแม็ก ดับเบิลยู อี เลยนะครับไม่ใช่เปลี่ยนนะนี่คือเอาแม็ก ดับเบิลยู อี มาใส่เขาเลยเพื่อความจ่ายแก๊สที่มันดีขึ้นเพราะสไลด์เขาเพิ่มน้ำหนักมานิดนึง พอผมลองเอาแม็กเดิมเขามายิงเนี่ยคือวาล์วจ่ายเขามันเหมาะสำหรับแก๊สเบาเนาะพอไปใส่แก๊สอีพันมันก็ยิงได้แต่ว่าเหมือนจ่ายแก๊สได้ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับเพราะด้วยความที่น้ำหนัก เจ้าตัวสไลด์มันเพิ่มขึ้นมานิดนึงก็มีผลต่อการใช้งานนะครับก็เลยต้องเปลี่ยนแม็กนะครับแล้วก็เปลี่ยนพวกสปริงอะไรเงี้ยเป็นของ ดับเบิลยู อี ทั้งหมดเลยนะครับก็ทำให้มันยิงดีขึ้นนะครับผมนะแต่ถามว่าน้ำหนักเพิ่มขึ้นไหมนิดนึงครับไม่เยอะนะครับผม อ่ะต่อไปก็ชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ
โอเคครับมาทดสอบยิงเจ้าตัว Glock สิบเจ็ด Marui นะครับสไลด์ ดับเบิลยู อี ท่อนอกเป็นพลาสติกเหมือนเดิมนะครับ มานะฮะแก๊สที่ผมใช้ก็เป็น อี ที พันได้เลยนะครับเพราะว่าสไลด์ก็เป็นพลาสติกแล้วแต่ต่อให้ท่อนอกเขาเป็น อ่าพลาสติกอยู่ก็ยังใช้ได้นะครับเพราะว่าสไลด์ก็ทนแรง recoil ได้หลักๆแล้วก็คือกังวลเรื่องสไลด์มากกว่านะครับเพราะสไลด์มันเป็นตัวรับภาระเป็นหลัก นะครับผมผมกลัวมันแตกแค่นั้นเองนะครับ ส่วนใหญ่คนที่เล่นมารุยก็จะจะยกสไลด์ใส่ก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะกดค้างไว้หกถึงสิบวินาทีโดยประมาณนะครับแล้วก็ค่อยปล่อยนะ เสร็จแล้วเอ้าลืมจะปิดโหลดแป๊บนึงครับ อ่ะปิดโหลดมาแล้วนะครับลูกน้ำหนัก ศูนย์จุดสองศูนย์ นะผมคลาสสิกแล้วนะครับ พอลูกสองห้าผม แถมลูกค้าไปหมดแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเสร็จแล้วก็ ลูกสองห้ามันได้ความแม่นยำสองศูนย์ไซส์มาตรฐานแล้วกันเนาะแล้วก็บวกกับตัวนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะครับวันนี้ฝนตกนะครับผมวันนี้ตกนะจ๊ะ อุณหภูมิอยู่ที่ตอนนี้นะครับ โอ้ อุณหภูมิห้องแอร์นะครับยี่สิบประมาณยี่สิบหกองศานะครับ แก๊สดีพันนะครับผมมา ดูความแรงกันนะครับว่า จะได้เท่าไหร่นะครับกับอากาศเย็นๆกับแก๊ส อี ที พันนะครับผม สามสี่ศูนย์ สามสามสามนะครับอู้ก็ถือว่าแรงอยู่นะ ครับแรงแบบพอสมควรเลยไม่ได้แรงมากนะครับแต่ก็แรงพอสมควรใช้ได้นะผมโอเคดูความแม่นยำกัน โอเคมาทดสอบความแม่นยำนะครับเจ้าตัวก๊อกสิบเจ็ดนะครับผมเป้าสิบเซนหรือยี่สิบเซน ระยะ สิบห้าเมตรนะครับมาดูกัน ลูกไปไหนวะ เฮ้ยได้อยู่ระยะสิบห้าเมตรนะครับ อ่ะดูระยะสิบเมตรกัน อ่าอันนี้ระยะสิบเมตรนะครับเป้าสิบเซนและยี่สิบเซนนะครับผม ยิงได้ปกตินะจ๊ะ ยิงได้ปกตินะครับตัวปืนไม่มีปัญหานะครับผมนะระดับแรกนะครับเล่นเสร็จแล้วนะครับเอาแม็กออกก่อนนะครับผม แม็กเย็นเจี๊ยบวันนี้ฝนตกนะจ๊ะอย่างที่บอกไปนะครับก็ทำให้แม็กเย็นค่อนข้างไวกว่าปกติเล็กน้อยไม่เล็กน้อยเยอะเลยนะครับ นะ อ่ะยิงได้ปกติลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนไม่มีปัญหานะครับระดับแรกเล่นเสร็จแล้วเอาแม็กออกก่อนแก๊สคาปืนไม่ได้เลยนะครับนะแต่ไม่ต้องคาจนเต็มคาไว้สมมุติว่าอันนี้ผมยิงไปเสร็จแล้วอันนี้ผมก็คาไว้เลย นะครับผมยิงประมาณสิบน่าจะประมาณสิบกว่านัดนะไม่ไม่ใส่ลูกไม่เคยนับอยู่แล้วนะผมอะนะครับแต่ไปประมาณนั้นนะครับแล้วก็ยิงได้เนี่ยก็คือแก๊สก็คาแม็กไว้ได้ไม่ต้องเอาออกนะครับส่วนตัวปืนเราก็ ดึงสไลด์ถอยหลังลงแบบนี้ แล้วลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จนะครับเจ้าตัวมารุอิเนี่ยถ้าเป็น frame อ่าถ้าเป็นของมารุอิเนี่ยส่วนใหญ่ก๊อกนะครับใช้คำว่าทั้งหมดเลยแล้วกันแทบไม่ต้อง reset ไกเลยไม่เหมือนพวกมารุอิเบลไม่ใช่ไม่เหมือนเบลอาร์มี่แล้วก็ ดับเบิลยู อี นะครับต้องคอย reset ไกตลอดนะครับผมถ้าไม่ reset ไกเนี่ยเดี๋ยวสปริงไกมันล้านะครับแต่พอเป็น มารุอิปุ๊บ ดีดอัตโนมือนะครับอัตโนมัตินะคือเรากดปุ๊บมันก็ดีดกลับนี้เลยนะครับเป็นเจ้าตัวระบบของมันนะครับผมนะโอเคเนาะประมาณนี้ครับท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บี บี กันฉะเชิงเทรานะครับ line แอท bkairsoft หรือ กดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับ add ไลน์ add เฟซได้เลยนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ